สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับพวกเราปลานิลโตมงคลหนองคาย สำหรับ EP นี้นะครับผมก็อยู่กันที่นอกสถานที่นะครับอาจจะแปลกตานิดนึงนะครับเราอยู่กันที่ตลาดบ้านไม้นะครับจังหวัดหนองคายนั่นเองนะครับซึ่งตลาดนี้นะครับกำลังบูมมากเลยนะครับในจังหวัดหนองคายเองเพราะว่ามีแหล่งของกินของใช้เสื้อผ้าอาหารต่างๆมากมายเลย แล้ววันนี้เราก็อยู่กันที่หน้าร้านมาโฮม ส่วนวันนี้เราจะไปทำอะไรกันนั้นติดตามดูกันได้ในคลิปเลยครับ
อีกทีหนึ่งครับ ไปติดตามกันในคลิปเลยครับ
ลืม <laughs>
3ครับ3 2 1
ไปติดตามกันได้ในคลิปเลยครับ
โอเค
ครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ที่ร้านมาโฮมแล้วนะครับอยู่กับเจ้าของร้านนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวนิดนึงครับพี่
ครับผมบิ๊กมาโฮมนะครับ
พี่บิ๊กมาโฮมนะครับร้านอาหารของเรานี่เป็นแนวไหนครับพี่
<laughs> บิ๊ก ของร้านส่วนใหญ่จะเป็นฟิวชั่นแล้วก็บวกกับอาหารอีสานครับ
อ๋อหลักๆจะเป็นอาหารอีสาน
จะเป็นหลักๆใช่ครับ พวกส้มตำ
ครับผม
ยำที่ใส่ปลาร้าต่างๆครับ
อันนี้มีดนตรีสดด้วยใช่ไหมครับ
มีครับมี
พร้อมเลยนะครับมีทั้งอาหารดนตรีสดตรงนี้อยู่ส่วนไหนของตลาดบ้านไม้ครับพี่
เป็นส่วนโซนด้านหลังครับแถวแถว
ส่วนด้านหลัง
ที่จอดรถด้านหลังครับของตลาดครับ
คือถ้าเข้ามาเนี่ยต้องเจอร้านพี่เขาก่อนแหละว่าง่ายๆเข้ามาเจอก่อนเลยเพราะอยู่ตรงทางรถผ่านเนี่ยที่จอดรถต้องเจอร้านพี่เขาก่อน
แน่นอน ตรงหัวมุมพอดีเลยครับ
หัวมุมพอดีเลยนะครับใครมาได้นะครับสำหรับตอนนี้สถานการณ์โควิดพี่ร้านเราโดนไหมกระทบ
ครับ โอ้โหพูดได้เลยว่าตั้งแต่เปิดร้านครับสี่รอบแล้ว
สี่รอบ
โดนทุกรอบครับ
ร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้วครับพี่
ประมาณปีกว่าๆแล้วครับปี
อ๋อก็ช่วงโควิดเลยดิ
ใช่ครับปีกับ2 ปีช่วงโควิดพอดีครับ
อือหือ ตอนไหนหนักสุดพี่โควิดรอบไหน
ช่วงเมื่อกี้เลยครับ
อ๋อรอบล่าสุดนี่เลย
2-3 เดือนล่าสุดรอบที่สี่เลยครับหนักที่สุดเลยครับ
ก็หนักหน่อยผมว่าน่าจะหนักทุกคนนะ
ใช่ครับ ทุกคน
น่าจะหนักทุกคนแต่ว่าผมได้ยินว่าวันที่ 15 ตุลาน่าจะมีเวที่จะเปิดหมดของจังหวัดหนองคายเพราะของจังหวัดหนองคายผมบอกก่อนว่าเป็นพื้นที่สีแดงแต่ไม่ใช่แดงเข้ม
ครับ อ่า ใช่แล้วครับ ครับ
มันจะผ่อนปลนก่อนจังหวัดที่สีแดงเข้มหนองคายน่าจะเปิดก่อน
ครับผม
นะครับก็ได้ยินคร่าวๆมาแบบนั้นว่าน่าจะวันที่15น่าจะเปิดหมดละโอเพนหมดตอนนี้นักดนตรียังเล่นไม่ได้ใช่ไหม
ยังครับยังครับ
ยังหลังวันที่15เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีครับผมสำหรับวันนี้นะผมก็เอาปลานิลมาให้พี่เขาทำแต่จริงๆแล้วอ่ะเมนูปลานิลอ่ะพี่เขามีอยู่แล้วใช่ไหมครับในร้าน
ใช่ครับที่ร้านมีครับ
เยอะแค่ไหนพี่เมนูปลานิล
โอ้เยอะมากเยอะ
เมื่อกี้ผมเปิดคร่าวๆเหมือนจะเห็นหลายเมนูอยู่นะ
อย่าง หลักๆก็จะมีแปะซะปลานิลปลานิลลุยสวน
อืม อืม อืม
ปลานิลพุงแตก
อืม
พวกนี้ครับที่เป็นสมุนไพรเยอะๆแน่นอนครับเป็น
อ๋อ นี่คือลูกค้าเข้ามาต้องสั่งเลยใช่ไหม
signature ร้าน
เป็น signature จะบอกว่าจริงๆไม่ใช่แค่ signature ร้านมาโฮมนะมันเหมือน signature ของหนองคายไปแล้วอ่ะ
อ่าใช่ครับ
เพราะจังหวัดหนองคายจริงๆแล้วเนี่ยถ้านับในประเทศไทยนะจังหวัดหนองคายเป็นจังหวัดที่ผลิต ปลานิลกระชังแม่น้ำโขงนะครับผมขอย้ำเลยนะกระชังแม่น้ำโขงที่มากที่สุดในประเทศไทยนะจังหวัดอื่นยังผลิตสู้ไม่ได้เลยนะครับ
ครับครับ
จังหวัดริมโขงอาจจะมีบ้างบึงกาฬอุบลมุกมีครับแต่ว่าไม่เยอะเท่าหนองคายแน่นอน
ครับ
ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะรบกวนพี่บิ๊ก
ได้ครับ
ให้พ่อครัวเนี่ยช่วยรังสรรค์เมนูเอาแบบที่ไม่มีในเมนูเลยนะ
ได้เลยครับ
สัก2เมนู
ได้ครับได้ครับ
เอาแบบใหม่ๆเลยให้ผมชิมสัก2เมนู
ได้ครับ
นะครับเดี๋ยวเราตามไปดูที่ครัวกันเลยครับไปเลย
ครับผม
ครับผมโอเคมาแล้วครับเมนูปลานิลอันนี้คือที่ผมเอามาให้พี่เนี่ยคือไซส์ของที่ร้านอยู่แล้วประมาณ 8-9 ขีดเนาะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้คือจานเปเลยนะผมบอกเลยนะ นี่เทียบกับหน้าผมอ่ะ เทียบแม่งใหญ่มาก
ใหญ่มากใหญ่มาก
อันนี้คือคุณหากินที่ไหนไม่ได้หรอกไซส์ 8-9 ขีดแล้วได้จานใหญ่ขนาดนี้อ่ะให้พี่แนะนำก่อนอ่ะเมนูแรกเลย
เมนูแรกนะครับอันนี้เป็นลาบปลานิล
อ่ะที่ไม่มีในร้านเลยครับ ลาบปลานิล
แต่มาเป็นตัวเลยครับ
มาเป็นตัวอ่ะผมบอกก่อนปกติเนี่ยที่ผมเห็นนะลาบปลานิลในหนองคายเนี่ยเขาจะเอาเนื้อไปลวกแล้วก็เอาไปคลุก
ทอดมาเป็นตัว อ่าใช่ครับ
เครื่องยำเครื่องอะไรก็แล้วแต่
ใช่ครับ
อันนี้คือเขารังสรรค์มาใหม่
ใช่ครับ
ทอดก่อน
ฟิวชั่นนิดนึง
ฟิวชั่นแต่น่ากินมากเลย
ฟิวชั่นนิดนึง ครับครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตก่อนชิมเมนูนี้อีกเมนูหนึ่งนี่อะไรครับ
อันนี้ กระเพราปลานิลครับ
กะเพราปลานิล
อ่า
ก็ไม่ได้
แหวกแหวกกะเพราทั่วไป
ก็คือไม่ได้ใช้เนื้อแบบไปผัดเหมือนทั่วๆไป
ใช่ครับ เป็นเหมือนซอสกะเพราแล้วก็เอาเนื้อที่ทอดแล้วไปคลุก รวมกัน แล้วก็ปลาเป็นตัวเลยครับ
อันนี้แจ้งก่อนราคาเท่าไหร่พี่ปกติที่ทำเป็นตัวเนี่ยเมนูของเรา ประมาณ 200 บวกนิดหน่อยประมาณนี้นะครับประมาณ200เศษๆ200 ต้นๆนะ
240บวกบวกประมาณนี้ไม่เกินนี้ครับใช่ครับ ใช่ครับประมาณนี้ครับ
แต่ผมเชื่อเลยว่าถ้าจานขนาดเนี้ยคุณมาเนี่ย2 คนคุณกินไม่หมดผมบอกเลยต้องมา4 คนน่ะกินเป็นครอบครัวเนี่ย
เมนูปลาร้านเราไม่เกิน250
ดูเนี่ย
บาท
โอ้โหแต่
แต่ได้ปลาตัวใหญ่มาก
ถูกมากครับถูกมากถูกกว่าร้านอื่นๆถ้าใครได้มาหนองคายนะผมบอกเลยว่าถูกกว่า
ครับ
เพราะผมกินมาหลายร้านแล้วล่ะร้านอื่นจะประมาณ300ขึ้นน่ะแต่ร้านนี้ประมาณ200กว่าเดี๋ยวผมจะชิมละให้พี่ชิมก่อน
ครับ ได้ครับ ผมขออนุญาต
นะผมขออนุญาตตักให้
ครับครับนะครับ
อันนี้คือเมนู
เมนูลาบปลานิลครับ
ลาบนะอีกทีหนึ่งโอ้โหนี่ชิ้นเต่งๆเลยครับ
โอ้โห ก็เริ่มเลย
ชิมก่อนเลยครับพี่
ขออนุญาตถอดแมสครับ
อันนี้คงไม่ต้องบอกถึงรสชาติอยู่แล้วเอ้ยไม่ต้องบอกถึงเนื้อสัมผัสอยู่แล้วนะเพราะว่าปลานิลเนี่ยในหนองคายคือเลี้ยงเหมือนกันหมด
แน่นอน
แต่รสชาตินี่แหละอันนี้
ต้องลองต้องลอง
เป็นยังไงเพราะว่าไม่มีในเมนู
อื้อหือ
วัดใจพ่อครัวแหละรอบเนี้ย
ขออนุญาตช่วย
<laughs> เป็นไงครับพี่
เต็มคำ
เต็มคำ
เต็มปาก
อันนี้
รสชาติลาบมาแน่นอนครับ
กลิ่นลาบมาก่อนเลย
อร่อยครับเนื้อปลาดีมาก
อันนี้ต้องบอกเลยนะมันเหมือน signature ของจังหวัดหนองคายนะนี่คือปลานิลนะครับเป็นเหมือน
ใช่แล้วครับ
signature อีกอันนึงอันนี้เป็นกะเพราให้พี่ชิม
กะเพราปลานิลครับ ขอบคุณมากครับ
ผมขออนุญาตตักให้เลยครับอันนี้เนื้อท้องนะนี่เนื้อท้อง
ครับผมครับ ยังไม่หมดครับ
<laughs> ไม่หมด
ชิ้นใหญ่
เดี๋ยวเราคุยกันไปด้วยทานไปด้วยครับไม่เป็นไรครับพี่ แต่อันนี้ผมบอกเลยโอ้โหมันเยอะมากใหญ่มากจานหนึ่ง
อันนี้กะเพรานะฮะ อื้อหือ กะเพราขึ้นจมูกเลยครับ แล้วเต็ม
พ่อครัวนี่พี่นี่สุดยอดเลยนะทำคนเดียวทำไม่รู้กี่เมนูนะถ้าเข้าไปดูในเพจนะผมย้ำอีกทีนะคุณเข้าไปดูในเพจเมนูทุกเมนูเนี่ยพ่อครัวคนเดียว
คนเดียวครับคนเดียว
แต่ว่ามีคนเตรียมช่วยใช่ไหม
มีคนเตรียมช่วยมีคนเตรียมช่วย
ไม่ใช่ว่าทำคนเดียวสับคนเดียวนะไม่ใช่นะแต่ผมเชื่อว่าโอ้มัน สุดยอดอ่ะพ่อครัวที่ทำได้ขนาดนี้คือไม่ต่ำกว่า
ครับ
30-40 เมนูนี่ทำอยู่คนเดียว
ขอบคุณมากครับ คนเดียวครับคราวนี้ผม
มา
ให้ใบชิมบ้าง <laughs> ผมตักให้ใบชิม
ให้ผมชิมบ้าง มา ขอบคุณครับ
เอาตรง นี้เลยครับ
เอาเลยครับพี่อันนี้ลาบนะ
ครับ
ผมก็ไม่เคยกินเมนูนี้ปกติกินแต่แบบที่เขาไปนึ่งเนาะ
อย่าง ครับ
แล้วก็ใส่เครื่องแต่อันนี้เป็นทอดก่อน
เป็นทอดก่อน ทั้งตัวเลยครับทอดทั้งตัว
ทั้งตัว ดู signature ของจังหวัดหนองคายนะปลานิลกระชังแม่น้ำโขงนะครับผลิตเยอะที่สุดในประเทศไทยอยู่ที่หนองคายนะครับมาแล้วไม่ได้กินปลานิลแม่น้ำโขงนี่ถือว่าพลาด
เหมือนมาไม่ถึงหนองคาย
ใช่เลย รสชาติลาบเลยครับ
<laughs> ครับ ขึ้นจมูกหอมครับหอม
ใช่จะกินแบบข้าวคั่วกลิ่นสมุนไพรมาเต็ม
สมุนไพรมาเต็มเลย
โอ้โหแซ่บ
แต่ผมขออีกขออนุญาตอีก ตรง นี้เลยครับขออนุญาต
ยอดครับนะ
กระเพรา
อันนี้เป็นกระเพรา
ครับผมกระเพราปลานิลขออนุญาตครับ
จะดูว่ารสชาติก็คือกะเพราเหมือนกันไหม เหมือนไข่เยี่ยวม้ากะเพรากรอบหรือเปล่า
อารมณ์แน่ๆ
เพราะเป็นกะเพรากรอบนี่กะเพรากรอบนะครับ
<laughs> ใช่ครับ
แหมถ้ามีน้ำเก๊กฮวยล้างปากหน่อยนะ
โอ้โหจะดีมาก
สุดยอดเลยนะ <laughs> นะ โอเคช่วงเข้าพรรษาเราพูดถึงนั้นไม่ได้นะครับมึนเมานะนี่กะเพรานะครับเข้าไป โอ้โห กะเพราเลยอ่ะผมบอกเลย
<laughs> เป็นไงบ้างครับกะเพรา กินกะเพรานี่ลอยขึ้นมา
กะเพราไข่เยี่ยวม้าแต่อันนี้เข้มข้นกว่า
ครับ
อาจจะใช้เมนูเป็นที่เป็นปลานิลทอด
ใช่ครับ
ไม่ผิดหวังครับพี่
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ไม่ผิดหวังครับนะที่อยู่ข้างหน้าผมนี่ก็คืออะไรครับพี่
เมนูแนะนำของทางร้านเราครับ
ของทางร้านมาโฮม
เยอะแยะเลย
เริ่มเลยโอ้โหเห็นแล้วแบบไม่ไหวแล้วเปรี้ยวปากอันอย่างแรกนี่คืออะไรครับพี่
ครับ อันนี้เขาเรียกว่ายำสี่สหายมาโฮมครับ
ยำสี่สหายมาโฮม
ใช่ครับ
หน้าตาน่ากินมันเหมือนกับแกล้มเลยนะ
รสชาติ ใช่ครับ ส่วนใหญ่ลูกค้า
<laughs> มาต้องสั่งแหละเพื่อง่ายๆอ่ะ
หนุ่มๆจะชอบสั่งเมนูนี้
อ๋อกินกับน้ำเก๊กฮวยนะครับกินกับน้ำเก๊กฮวยเย็นๆเมนูต่อมาครับ
<laughs> เก๊กฮวยกันเลยเก๊กฮวยอร่อยครับ อันนี้ ตำมาโฮมครับ
ตำมาโฮม
ตำมาโฮมเป็นส้มตำแบบฟิวชั่น
อ๋ออันนี้เหมือนใส่ทะเลใส่อะไรมาหมดเลยนะ
กับอาหารอีสาน ใช่ครับมีปลาแซลมอนครับหอยแครงกุ้งปลาหมึก
ครับผม
แล้วก็ไหลบัว
อ๋อคือหลักๆจะเป็นทะเลแหละว่าง่ายๆโอ้โห
ใช่ครับ พร้อมกับ น้ำปลาร้า
สูตรของที่ร้าน
นัวๆแซ่บๆ
นัวๆของที่ร้าน <laughs> ต่อมาครับพี่
เมนูนี้นะครับจังโก้เนื้อครับ
จังโก้เนื้อผมถามนิดนึงอันนี้ไม่พูดไม่ได้
ครับ
จังโก้เนี่ยผมเชื่อเลยว่าถ้าใครไม่ได้อยู่อีสานเนี่ยไม่ได้กินหรอกเมนูนี้ ผมมั่นใจ แต่หนองคายต่างกับอีสานจังหวัดอื่นยังไงครับ
ต่างจาก จังโก้ที่อื่นส่วนใหญ่จะเป็นเหมือนผัด เหมือนผัดเนื้อน้ำมันหอยนะครับ
อ๋อผัดเนื้อน้ำมันหอย
มีใบโหระพา แต่ของเราจะเป็นมีบวกความขมเข้ามาด้วย
อ๋อ
ใส่เขาเรียกว่าเป็นเพี้ย
เป็นเพี้ย
ครับเหมือนแจ่วเพี้ย
คืออันนี้ถ้ามาหนองคายเขาจะกินสูตรนี้ใช่ไหม
ผสมลงไป ใช่ครับจะมีรสชาติขม
อ๋อ ออกขมนิดนึง
แต่ พอลงไปในคอเท่านั้นนะอร่อยแน่นอน
<laughs> หมดจาน
วางหมดจาน
หมดจาน
ใช่ครับ
ใครมาต้องลองนะเพราะว่า
ต้องลองต้องลองครับ
เมนูจังโก้หนองคายอุดรก็ไม่เหมือนละข้ามจังหวัดก็ไม่เหมือนละถ้ามาหนองคายต้องกินสูตรหนองคาย
ไม่เหมือนกัน ครับ ครับผม
ต่อไปครับพี่
เมนูนี้
ส้มตำหรือเปล่า
อ้าวส้มตำ ผมสลับกันสลับกัน
อ๋อสลับกัน อันนี้คือ
จำผิด อันนี้ตำมาโฮมครับ
อันนี้ตำมาโฮม
เมื่อสักครู่นี้ยำยำ
อ๋อ อันนี้ยำมาโฮม
ยำ
อันนี้
ตำ
ตำมาโฮม
ใช่ครับ
ใส่อะไรบ้างครับพี่เหมือนอาหารทะเลเลยเนาะ
โอ้ เยอะแยะครับ
เยอะแยะ
มีทั้งหอยนางรมนะครับ หอยแมงภู่ แล้วก็เป็น
เหมือน
หมูยอ
อ๋อแต่เน้นไปทางหอยนะ
ใช่ครับ มันต้องหอยเยอะ
โอ้ยใครกินนี่คึกแน่นอนนะ ผมบอกเลยคืนนี้คึก
นี่ตัวใหญ่ๆแบบนี้นะครับ
โอ้โห
หอยนางรมตัวใหญ่
ตัว อ่ะเดี๋ยวผมตักให้ดูก่อนนี่ตัวไซส์ประมาณนี้นะ
ได้ครับ
เต็มช้อนนะ นี่ตัวใหญ่นะ ไม่ใช่ตัวเล็กนะครับ นี่ตัวใหญ่ๆเลย
อันนี้ตำมาโฮมนะครับตำมา
อันนี้ตำมาโฮมแต่สูตรเหมือนคล้ายๆเขาเรียกอะไรนะตำมั่วหรือเปล่าที่เขาใส่เม็ดแตงโมอะไรอย่างนี้เนาะ
ครับ
ต่อไปครับพี่อันนี้
เมนูนี้แนะนำเลยครับเมนูนี้อีกหนึ่งเมนูสุดท้าย
แนะนำ
เนื้อกระทะร้อน
เนื้อกระทะร้อน อันนี้ <laughs> ไม่ร้อนเพราะว่าผมก่อนถ่ายเนี่ยผมให้เขาทำไว้สักพักแล้วล่ะควันมันเลยหายแต่
เดือดร้อนโต๊ะข้างด้วย
<laughs> ใช่ แต่ตอนมาตอนแรกควันฉุยเลยแหละอันนี้คือน้ำมันหอยอีก
ครับ ใช่ครับ
เมนูแนะนำอีกเมนูหนึ่ง
เป็นเนื้อกระทะร้อนครับตัวนี้ครับผม
เนื้อกระทะร้อนอันนี้คือหลักๆเลยที่มาโฮมแล้วต้องกิน
ใช่ครับ ใช่ครับ
เมนูพวกนี้มา
ให้ใบชิม
โอเค เราถึงช่วงเวลาสำคัญแล้วครับ
ครับ
มา
ต้องถอดแมส
ขอทีละอย่างเลยนะพี่ อันนี้ก่อนเลย อันนี้อีกทีครับ
อันนี้ ยำสี่สหายมาโฮมครับ
ยำสี่สหายมาโฮม เหมือนยำสามกรอบไหมผมว่าคล้ายๆนะ
อารมณ์นะครับ
อารมณ์นั้น
คล้ายๆกัน
แต่ผมว่าซอสไม่เหมือนเพราะสีเข้มกว่า
ใช่ครับ
ซอสไม่เหมือนซอสไม่เหมือน
จะรสชาติจะเข้มข้นกว่า
มา
จะค่อนข้างเผ็ดนิดหนึ่งครับ
อือหือ
เก๊กฮวยจากแก้วนี้รู้เรื่องนะ
<laughs> เปรี้ยวปากอยากกินเก๊กฮวย ใช่ คล้ายๆยำสามกรอบแต่เข้มข้นกว่า
ครับ ใช่ครับ
มันจะออกเหมือน เขาเรียกอะไรเหมือนน้ำมะขามเปียก
ใช่ครับ
ใส่เยอะหน่อยเนาะ
ใช่ครับมันจะดูเหนียวเหนียวข้นๆกว่าหน่อยครับ
มันเข้มข้นเลยแหละ ต่อไปครับอันนี้อีกทีครับพี่
อันนี้ยำยำมาโฮม
ยำมาโฮม
ใช่มีแซลมอนมี
ดูใครสาว
หมูยอหอยแครง
กปลาส้ม ปลาแซลมอนต้องมา
ชิ้นใหญ่ๆเลยครับ
อ๋อต้องกินกับไหลบัวนะพี่นะ
ใช่ครับจะอร่อย
ขอ
อันนี้เป็นยำที่ยำใส่ปลาร้า
ใส่ปลาร้า
ใช่ครับเป็นยำปลาร้า
เป็นสูตรของทางร้านว่างั้นแหละเพราะน้ำปลาร้าแต่ร้านทำไม่เหมือนกันนะครับรสชาติก็ไม่เหมือน
ใช่ครับ ครับ
น้ำปลาร้าของจังหวัดหนองคายเนี่ยมีผมว่ามีเป็นหลายสิบยี่ห้อ
ใช่ครับ
แต่อันนี้สูตรของทางร้านเขาปรุงมาแล้ว
ส่วนเราทำเองครับ
ผมขออนุญาตเลยครับคำใหญ่ๆเข้าไปเลย
อ๋อ ฟินเลย
พริกเหมือนจะเยอะนะ แต่ว่าออกแซ่บๆไม่ได้แบบแสบแบบแสบปากเลยไม่ใช่ครับออกเผ็ดแต่ว่าไม่เผ็ดมาก
ใช่ครับ กินได้เรื่อยๆครับกินได้เรื่อยๆใช่ครับ
กลมกล่อมกินได้เรื่อยๆโอ้โห นี่พูดง่ายนี่ขายคนขี้เหล้าเลยนะพี่ แต่ละเมนู
<laughs> ใช่ครับ
ต่อไปอันนี้แหละสำคัญเพราะว่าผมไปกินจังโก้มาหลายที่ละ
ไม่เหมือนที่อื่นแน่นอน
ไม่เหมือนไม่เหมือน
ครับ ที่นี่ที่เดียว
อันนี้เป็นจังโก้เนื้อนะพี่นะ
ใช่ครับเนื้อก็ใช้เนื้อส่วน
ในสูตร
ที่ นุ่มเป็นพิเศษหน่อยก็จะได้เนื้อพิเศษมาครับตัวนี้
อ๋อนะจังโก้สูตรของมาโฮมนะครับ
ใช่ครับ
กลิ่นไม่ค่อยกลิ่นยังไม่ค่อยมีกลิ่นเพี้ยนะ
ใช่ครับ เพี้ยแล้วก็ปรุงพิเศษมาแล้วค่อยเอาไปผัดต่อครับ
ใช่ครับออกขมไปนิดๆหน่อยไม่ได้ขมไม่ได้ออกขมจ๋า
ใช่ครับ ไม่ขมมากไม่ขมมากครับ
แต่ออกขม
ใช่ครับจะมีความขมหน่อย
แต่อร่อย เพราะว่าที่นี่เวลาเขากินเนื้อเขาจะใส่เพี้ยใส่อะไรเนาะ
ใช่ครับใส่เพี้ยใส่ดีให้มันออกขมๆหน่อยถ้าทางอีสานนะครับ ก็อีสานฟิวชั่นนิดนึง
แซ่บเลยแหละ แซ่บเลยแหละ
<laughs> ครับ
อ่ะต่อไปอีก2 เมนูครับ
อันนี้ตำมาโฮมฮะ
อันนี้ตำมาโฮมพูดง่ายก็คือเหมือนตำมั่ว
ใช่ครับ ใช่มันตำมั่ว
ใส่ เส้นใส่อะไร
ครับแค่เราเพิ่มพวกหอยนางรมตัวใหญ่ๆของหมูยอ
อันนี้หมูยอ หมูยอนี่คือ
โอเกรดอย่างดีเลยครับไม่ใช่หมูยอแป้ง
คนมาหนองคายผมว่าก็ต้องกินแหละมันคล้ายๆหมูยออุบลแต่ว่ารสชาติจะไม่เหมือน
ครับ ใช่ครับ
เมนูของไอหมูยอของหนองคายรสชาติจะจัดกว่าของอุบลนะครับผมเคยชิมมาแล้วล่ะ
จะเข้มๆกว่าหน่อยรสชาติ
อันนี้ใส่ปลาร้าด้วยป่ะพี่
มีปลาร้าครับมีปลาร้าใช่เป็นปลาร้าครับตำปลาร้า
มีปลาร้าด้วย อีสานขาดไม่ได้นี่ครับน้ำปลาร้า
อารมณ์เหมือนตำมั่วเหมือนที่พี่ไปบอกครับ
ครับผม มา โอ้โห
คำใหญ่ๆ
คิดถึงน้ำเก๊กฮวยอย่างที่พี่บอกเลย
<laughs>
ใช่ ตำมั่ว
ครับ
แต่ว่าเครื่องอ่ะ
จะจัดจ้านกว่าหน่อย
มัน โอ้โห แล้วดูวัตถุดิบที่เขาให้ดิ
เยอะๆเลย
มันไม่ใช่แล้ว อันนี้จานอย่างพวกนี้เท่าไหร่อ่ะผมถามจานนี้เท่าไหร่
129 บาทครับ
โอ้โห
ถูกมากถูกมากใช่ครับ
ทะเลมาครบครับมาทั้งทะเลผมบอกเลย อันนี้มาทั้งทะเล
มา ใช่ครับ
นะต่อไปสุดท้ายอันนี้ signature ของที่ร้าน
สุดท้ายครับสุดท้าย ครับ เนื้อกระทะร้อนอ่า
เนื้อกระทะร้อน
เดือดร้อนโต๊ะข้างๆด้วยครับเพราะควัน เต็ม
<laughs> ควันขโมง
<laughs> เต็มร้านเลย
อ๋อนี่แสดงว่าใช้เนื้อเหมือนกัน
ใช่ครับเนื้อ
เนื้อเหมือนกัน
อันเดียวกับที่ผัดจังโก้ครับ
โหดูนุ่มนะครับมันเหมือนมีมันแทรกหน่อยๆนะพี่
ใช่ ใช่ครับ
มันจะนุ่ม
มีทั้งส่วนมันแล้วก็ส่วนที่เป็นเอ็นเขาด้วยครับ จะไม่ค่อยเหนียวครับ
มันคล้ายๆผัดน้ำมันหอยแต่รสชาติจะจัดกว่า
ใช่ครับ
โอ้นี่ถ้าควันฉุยๆตอนแรกมาถ้าเราได้กินตอนนั้นเลยนะ
โอ้โห ก็เหมือนผมบอกเลยเมนูเดือดร้อนโต๊ะข้างๆ <laughs> ใช่ครับ
ควันท่วมอ่ะผมบอกเลย สุดยอด
ครับ
เดี๋ยวผมถามก่อนว่าแต่ละอย่างนี่ราคาเท่าไหร่บ้างครับพี่
อย่างนี้ประมาณ149
ประมาณเท่าไหร่
บาท
149 บาทได้กระทะร้อนนะอันนี้เมื่อกี้บอกไปแล้ว
นะครับ ใช่อันนี้ 129 บาท
129โอ้โหจานเป
ครับ อันนี้ 119 บาทครับแต่ได้เนื้อเยอะๆแบบนี้เลย
อันนี้ 119 บาท โอ้โห
นะครับ
เนื้อไม่ได้ถูกนะกิโลหนึ่งมี300นะ
ใช่ครับ
อ่ะอันนี้
อันนี้ก็เท่ากับตัวนี้ร้อย
ประมาณ100 ต้นๆ
ร้อยกันต้น 119 บาท
และตัวนี้ครับ
ตัวนี้129 บาทครับยำมาโฮมเนื้อสีละหายมาโฮม
โอ้โห ผมบอกเลยนะ เดี๋ยวผมใส่ก่อน
อ่ะลืม
เดี๋ยวจะดราม่าเนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่ครับ
คือคุณมาได้อะราคาผมว่า
จับต้องได้ครับไม่แพงมากครับ
ไม่แพงจับต้องได้แถมวันหลังวันที่15นะถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะหรือหลังวันที่1เนาะ
ครับ
หลังวันที่1จะมีดนตรีละจะกลับมาเหมือนเดิม
อ่า
มาชิมมาฟังได้
ครับ
โอเค โอ้โหนี่บรรยากาศก็ดี
ครับ
อาหารราคาไม่แพงที่สำคัญ โหทำเลดีมากนี่ถ้าอากาศเย็นๆนะอันนี้อยู่ตรงหลังลานจอดรถเลยนะเข้ามาเห็นร้านพี่คนแรกเลยนะ
ขอบคุณมากครับ ใช่ครับ สะดวกที่จอดรถแน่นอนใช่ครับ
เด่นๆน่ะเด่นๆน่ะจอดรถคุณเมาคุณคานกลับไปที่รถได้ผมบอกเลย
<laughs>
ให้พี่แนะนำหน่อยครับสุดท้ายละ
ครับครับ ครับผม
ฝากร้านได้เลยครับพี่
ครับยังไงฝากร้านมาโฮมด้วยนะครับอยู่ หลังลานจอดรถตลาดบ้านไม้หนองคายของเรานี่เองนะครับก็
อ่า อ่า
เมนูอาหารหลากหลายรวมไปถึงดนตรีสดเพราะๆ
อ
เรามีสโลืแกนร้านด้วย
ม อ่าว่าเลยครับ
Good Food Good Music
โอ้โห
at มาโฮม
นี
ฝาก่ไว้ด้วยครับฝากไว้ด้วยครับ
ครับผมวันนี้ก็ต้องขอบคุณทางพี่บิ๊กมาโฮมด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับไปครับขอบคุณครับเช่นเดียวกันครับ
ก็สำหรับข้อมูลข่าวสารนะครับยังติดตามได้เหมือนเดิมนะครับทางเพจปลานิลโตมงคลหนองคายนะครับแล้วก็ทางช่อง YouTube นะครับปลานิลโตมงคลหนองคาย Channel นะครับแล้วก็ทาง TikTok นะครับปลานิลโตมงคลครับผม สำหรับ EP นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ
วันนี้เราเลี้ยงปลา วันหน้าปลาเลี้ยงเรา